โดนโดนนะเป็นกรรมนะ แต่ในกรณีของคุณโรสเนี่ยนะ ป้ามองกรรมจากอีกมุมหนึ่ง ป้ามองกรรมว่าเป็นการกระทำ การกระทำของคุณโรส ไม่ใช่คุณโรสถูกกระทำ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเธอถ้าเราเห็นงานของเธอเนี่ยเท่าเท่าที่เห็นในรูปนะคะ งานของเธอเป็นงานของผู้ที่รู้ว่าตัวเองต้องการสื่ออะไร ต้องการทำอะไร ต้องการพูดอะไรกับโลก งานศิลปะที่มาจากธาตุ ธาตุของมนุษยชาติ คือความ จะเรียกว่าอะไร มันเป็นงาน งานชีวิตที่กล้าหาญ ชีวิตที่มีศักดิ์ศรีอะค่ะ และที่มันน่าสนใจแล้วว่าในความรู้สึกของตัวเองว่ามันพิเศษมากในคำว่ากรรมเนี่ยนะคะ เอ่อ เธอถูกกระทำสารพัดอย่าง เธอถูกทำร้าย เธอต้องทนกับอะไรที่เหลือเชื่อที่จะต้องทน แต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ย เธอเอามันผลของมันเนี่ยมาเป็นปุ๋ย มาเป็นอาหารของความเข้มแข็ง ของความแข็งแรง เธอเอากรรมในความหมายของที่ถูกกระทำเนี่ยนะคะ มาเป็นสารอาหารให้กับกรรมที่เป็นการกระทำของเธอ การกระทำที่พูดกับเราด้วย ด้วยสี ด้วยเส้น และด้วยอะไรมากกว่านั้นเอง พลังอะไรก็ไม่ทราบที่มันอยู่ในพลังการสื่อสารนะคะ พลังการสื่อสารไม่ใช่ในเรื่องของภาษา แต่พลังการสื่อสาร สื่อสารในเรื่องของความเป็นมนุษย์สู่ความเป็นมนุษย์ พลังของการสื่อสารว่าใช่ โลกนี้มันมีความโหดร้าย มันมีความมืด แต่ไอ้ความโหดร้ายความมืดนั่นแหละ มันจะเป็นพลังสู่แสงสว่าง สู่การขึ้นเหนือ ขึ้นเหนือความเลวร้ายอะค่ะ และความเป็นผู้หญิงของเธอเนี่ยนะก็คือความเป็นแม่ แม่เนี่ย ที่จะเกิดลูก คนหนึ่งที่มีชีวิตชีวามีจิตวิญญาณ แม่เนี่ยดึงสารอาหาร จากสารพัดแล้วมาสงเคราะห์ มาสังเคราะห์ในตัวเธอ แล้วเธอให้กำเนิด กับชีวิต และความงดงาม ขอบคุณมากค่ะโรสค่ะ ขอบคุณมาก ที่การเปิดงานใช่ไหม
คือว่าเมื่อกี้ป้าศรีมาทันตอนที่เอ่อคุณวสันต์เขียนสดใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือคุณวสันต์อยากมอบภาพนี้ให้ให้คุณป้าศรีค่ะ <laughs> ขอขอเชิญคุณวสันต์สิทธิเขตค่ะ
วสันต์ค่ะสีมีรูปคุณวสันต์ตั้งแต่สมัยโน้นเลยแล้วนะ
เชิญค่ะเชิญมอบเป็นทางการเลยค่ะ จะจะเป็นภาระป้าศรีไหมคะเนี่ย
ถ้าถ้าคุณวสันต์จะแบกมันไปบ้าน
ก็
ขอบคุณมาก
ค่ะ ก็อยากอยากพูดอะไรไหมคะพี่วสันต์
ก็เพราะว่าไม่ได้เจอกันนานหลายสิบสามสี่สิบปีแล้วนะครับ เพราะเคยอ่านบทกวีด้วยกันมานานนะครับ นี่พอดีก็รูปนี้ก็เขียนก็อย่างทอนอย่างง่ายแล้วนะครับ นกบินมากลายเป็นดอกกุหลาบแล้วก็ถูกทำแล้วก็มีเลือดออกมา นั่นเองก็เป็น
อะไรนะนกบินมา กลายเป็นดอกกุหลาบ
ครับ ก็ ก็ถือว่ากิจกรรมวันนี้ก็ร่วมมือร่วมใจกันทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ครับ นี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมแรกของมูลนิธิศิลปะสมัยของผมนะครับ อ่าก็ช่วยกันทำให้เกิดขึ้นมาครับขอบคุณ
ขอบคุณมากคุณวสันต์ค่ะ
งั้นก็คุณป้าศรีขอรับมอบเลยค่ะ ขอใหญ่ทุกคนขอ ค่ะ ขอบคุณคุณป้าศรีด้วยนะคะ ที่สนับสนุนงานในวันนี้ด้วยดีทุกสิ่งอย่าง ให้พวกเรา